สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel yosita611.12 นะคะสำหรับวันนี้นะคะโยก็จะมาบอกข้อควรรู้ก่อนที่จะเริ่มทำงานพยาบาลนะคะว่ามีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะข้อแรกนะคะนั่นก็คือด้านความรู้แน่นอนว่าน้องๆจบใหม่เนี่ยจะต้องทำการสอบสภาการพยาบาลนะคะจะต้องสอบ8วิชาสามัญเนาะก็จะมีวิชาต่างๆมากมายแต่ว่าทางเนี้ยค่ะพอเราเข้าไปทำงานในแผนกนั้นๆเนี่ยเราก็จะต้องมีความรู้เฉพาะเรื่องในแผนกนั้นๆมากขึ้นความรู้เรื่องอื่นเราก็อาจจะลืมเลือนไปได้เนาะเพราะฉะนั้นเด็กๆน้องๆจบใหม่อะค่ะเราอะจะมีความรู้ basic แบบ baseline อะเยอะมากแต่ว่ามันเป็นความรู้ที่อาจจะไม่ได้ลึกขนาดนั้นแต่ก่อนเข้าทำงานเนี่ยเราก็ต้องเข้ามาศึกษาในหน้างานอีกทีนะคะว่าหน่วยงานที่เราทำงานเนี่ยเป็นแผนกไหนแล้วแผนกนั้นเนี่ยมีความรู้อะไรบ้างที่เราจะต้องศึกษาเพิ่มเติมนะคะบางทีก็อาจจะตรงกับที่เราเรียนบ้างไม่ตรงบ้างนะคะก็ขึ้นอยู่กับ guideline ว่าที่ทำงานเราเนี่ยจะใช้ guideline ไหนในการทำงานเนาะแล้วเราก็ต้องไปศึกษาอีกทีนะคะอันนี้คือสำคัญข้อที่2ค่ะคือด้านการเงินการเงินเนี่ยเราก็ต้องทำการศึกษาวางแผนให้ดีนะคะเพราะว่าเราเริ่มเรียนจบอะค่ะเริ่มมีงานทำก็เริ่มมีเงินใช่ไหมคะทีเนี้ยเราก็จะมีเงินใช้จ่ายเป็นของตัวเองและเพราะฉะนั้นก็สำคัญมากเลยนะคะว่าเราจะ manage เงินยังไงบางทีเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราก็เหมือนได้เงินเยอะมากกว่าตอนเรียนอีกนะแล้วทำไมเราไม่มีเก็บเลยนะเป็นที่น่าสงสัยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปจัดการให้ดีว่าเราจะเก็บเงินเท่าไหร่ของเงินที่เราได้มาอาจจะ 20% 5หรือบางคนอาจจะเก็บ 50% ด้วยซ้ำนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมีเงินด้านไหนบ้างที่ให้เราเนี่ยสามารถใช้จ่ายอาจจะใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายได้คำว่าสุรุ่ยสุร่ายในที่นี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นความคิดในแง่บวกก็ได้นะคะเพราะว่าเขาอาจจะไปซื้อของที่ support เขาด้านจิตใจด้านความรู้สึกของเขาทำให้เขา happy รู้สึกว่าได้ให้ของขวัญตัวเองในทุกๆวันบางทีอาจจะไม่ใช่ของแบบชิ้นใหญ่ชิ้นโตอาจจะเป็นการไปกินเค้กเข้าคาเฟ่หรือว่าจะเป็นการซื้อหนังสือมาอ่านได้เพิ่มแบบทักษะการคิดเพิ่ม mindset ที่ดีเพราะฉะนั้นการใช้เงินด้านนี้ค่ะก็จะทำให้เรามีความสุขกับการใช้ชีวิตได้เหมือนกันนะคะแต่ที่สำคัญห้ามลืมก็คือเราก็ต้องมีเงินเก็บสำรองนะคะนั่นก็คือเงินเก็บก้อนที่บอกไปเบื้องต้นเนาะว่าเราอาจจะเก็บไว้ใช้จ่ายสำรองหรือว่าอาจจะไปใช้ลงทุนในการทำหรือว่าเอาไปสร้างนู่นสร้างนี่เพื่อให้เรามีสินทรัพย์หรือว่าอะไรต่างๆเป็นของเรานะคะข้อ3นะคะนั่นก็คือทักษะการเข้าสังคมค่ะแน่นอนว่าพอเรามาทำงานในโรงพยาบาลใช่ไหมคะเราก็จะต้องทำงานกับบุคคลต่างๆมากมายว่าจะเป็นคุณหมอเภสัชพยาบาลหมายถึงเพื่อนร่วมงานด้วยกันนะคะอาจจะเป็นผู้ช่วยเหลือคนไข้ nurse aide ป้าๆพนักงานพี่ๆไอทีพี่ๆห้องบัตรโดยเฉพาะห้องฉุกเฉินเนี่ยทำงานกับหลายแผนกมากนะคะปัญหาเนี่ยค่อนข้างก็จะเยอะมากเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีทักษะการเข้าสังคมที่ดีทักษะการใช้คำพูดที่ดีว่าเนี่ยพอเราเกิดปัญหามาแล้วเนี่ยเราจะใช้ทักษะยังไงการพูดยังไงให้เขากับเราเนี่ยสามารถเข้าใจกันได้โดยที่เป็นการเข้าใจแบบประนีประนอมไม่ใช่เป็นแบบโอ้โหบวกบวกใส่กันอันเนี้ยทำงานลำบากแน่นะคะเราก็อาจจะทำงานได้นะคะแต่ว่าทำงานแบบไม่มีความสุขแล้วก็ทุกข์ใจในทุกๆวันนะคะเพราะฉะนั้นด้านนี้สำคัญมากค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย เราอาจจะบอกว่าก็เราเป็นคนเงียบๆอ่ะจะให้เราไปพูดอะไรตัวเราเองก็เคยเป็นนะด้วยลักษณะนิสัยของแต่ละบุคคลมันแตกต่างกันใช่ไหมคะเวลาเราเริ่มเข้าทำงานเนี่ยบางครั้งอ่ะอันนี้โยยกตัวอย่างให้ฟังนะสมมติว่าเราเข้าทำงานแล้วเราอาจจะมีเกิดเหตุการณ์ใดเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นซึ่งเราไม่ได้ผิดแต่คนอื่นเนี่ยว่าแบบเอ้ยทำไมเราทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ตอนแรกๆเราก็จะแบบอ๋อไม่พูดใช่ไหมคะแล้วเราอ่ะก็กลับมาเฟลเองแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องแบบติ๊งให้ได้ว่าแบบโอเคเราไม่ผิดอ่ะเราก็ต้องบอกเหตุผลว่าโอเคเนี่ยเราไม่ผิดนะแล้วเราก็อธิบายให้เขาฟังไม่ได้เพื่อว่าแบบฉันไม่ผิดไม่ใช่แบบนี้แต่มันหมายความว่าแบบโอเคเราไม่ได้ทำนะแต่ถ้าเราทำเราก็ยอมรับนะแต่เนี่ยเราไม่ได้ทำคุณจะมาว่าเราแบบนี้ไม่ได้ถึงเราจะเป็นน้องใหม่ก็ตามเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะมันก็จะเชื่อมโยงกับอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพจิตใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าเรามีสุขภาพจิตที่ไม่ดีจากการทำงานจากเพื่อนร่วมงานอะไรต่างๆนานาค่ะบางครั้งอะเราต้องเข้าใจว่าบุคคลแต่ละบุคคลเนี่ยมีนิสัยที่แตกต่างกันไม่ว่าจะอาชีพใดก็ตามทุกคนก็เป็นคนที่มีความรู้สึกมีความนึกคิดได้รับการเลี้ยงดูมาที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจถึงความแตกต่างของแต่ละบุคคลนะคะแล้วเราก็ต้องเข้าใจว่าโอเคเขาเป็นคนแบบนี้เราจะต้องใช้วิธีการสื่อสารแบบไหนกับคนแบบนี้แบบนี้แบบนี้เพื่อที่จะให้ได้ข้อมูลหรือว่าให้ได้แบบความเข้าใจที่มันตรงกันมามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากเลยค่ะเรื่องนี้แต่ว่าเราก็ต้องฝึกทักษะทางด้านนี้ให้ดีนะคะเพื่อการทำงานที่ดีเพราะว่าถ้าเรามีการทำงานที่แบบว่ารู้สึกไม่โอเคทางด้านของการเข้าสังคมในที่เนี้ยมันก็จะเอฟเฟกต์ไปทางด้านของแบบการทำงานการใช้ชีวิตรวมมาถึงแบบเอฟเฟกต์ทางด้านแบบการใช้ชีวิตส่วนตัวเราเลยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญมากๆมากๆเลยค่ะข้อที่4นะคะก็คือเรื่องของสุขภาพจิตนะคะเราก็ต้องหาให้ได้ว่าจุดโฟกัสที่จะทำให้เรามีความสุขนั้นคืออะไรแต่ละบุคคลเนี่ยก็จะมีความสุขที่แตกต่างกันอยู่แล้วบางคนอาจจะเป็นแค่แบบ อันนี้โยไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นไหมอาจจะเป็นแค่แบบการอ่านหนังสือหรือว่าการได้ตื่นเช้ามาแล้วได้สูดอากาศบริสุทธิ์ได้รดน้ำดอกไม้ต้นไม้ยามเช้า ให้เราหาให้เจอหรือว่าการหางานอดิเรกทำที่ทำให้เรารู้สึกว่านอกจากงานประจำแล้วเนี่ยเราก็มีงานอื่นที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเราก็รู้สึกมีคุณค่าในหลายๆด้านนะคะรู้สึกเป็น productive girl ก็ทำเพื่ออะไรบางทีก็อาจจะเป็นเพื่อ passion เพื่อความสนุกเฉยๆหรือว่าบางคนก็อาจจะทำเพื่อหารายได้เพิ่มเติมนะคะก็ทำให้เรา enjoy กับการใช้ชีวิตมากขึ้นอันนี้ในมุมมองของโยนะคะแบบตื่นเช้ามาไปทำงานไปทำงานกลับมารอไปทำงานแล้วก็ตื่นแล้วก็ไปทำงานอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตมากนะคะก็หาอะไรกิจกรรมต่างๆให้ตัวเองทำให้รู้สึกว่า relax แล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในทุกๆด้านนะคะข้อที่5นะคะก็คือเรื่องของสุขภาพกายนะคะสุขภาพกายเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเนาะโดยเฉพาะการที่เราขึ้นเวรทำงานแบบเช้าบ่ายดึกดึกบ่ายเช้าอะไรเงี้ยค่ะคือการทำงานอ่ะมันทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายเราอ่ะมันเสียก็ต้องดูแลสุขภาพดีๆเนาะโดยเฉพาะคนที่นอนไม่เป็นเวลานะคะอาจจะแบบมีเทควิตามินหรือว่ากินอาหารเสริมอะไรเพิ่มนะคะอาจจะเป็นแบบแค่ผลไม้ที่มันมีวิตามินซีอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีออกกำลังกายไหมโยก็ออกบ้างนะคะแต่ก็ไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่นะคะแต่ก็เน้นแบบทานอาหารให้แบบสุขภาพดีเข้าไว้นะคะเพราะว่าถ้าเราสุขภาพแบบเสียไปหรือว่าเราป่วยไปอาจจะแค่เป็นไข้เจ็บคอเป็นหวัดเนี่ยเราก็แบบต้องซักประวัติของไข้ใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าแบบเจ็บคอแล้วไม่อยากไปทำงานเลยอะไรเงี้ยก็จะเสียในทุกๆด้านด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะโยก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะจะชอบคลิปนี้นะคะใครเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากดูคลิปอื่นๆด้วยนะคะวันนี้โยไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ